สนับสนุน
น้องแพ้แล้วนะ คนแพ้ต้องโดนปรับด้วย
เจ้าหญิง
พี่บายัน
ขอประทานอภัยกระหม่อมเดี๋ยวกระหม่อมจัดการเอง
เอาไป
อะไรของนาย
ก็ยาหยอดตาไง นะหยอดเข้าไปจะได้ไม่ต้องเป็นตากุ้งยิง
บ้ามีปากแล้วก็ไม่รู้จักบอกว่าเจ้าชายกับเจ้าหญิงอะ
ก็คุณพี่เลี้ยงเคยฟังผมซะที่ไหนฮะ นี่ เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยหมดห่วงแล้วใช่ไหม งั้นก็ไปได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
กลับวังอะดิ นี่ แล้วกรุณาอย่าบอกคนอื่นนะว่าเจ้าหญิงอยู่กับเจ้าชายที่นี่อ่ะพอเรื่องเงียบแล้วเดี๋ยวทั้งสองพระองค์จะกลับเองไป
ฉันไม่
นี่ อย่าบอกนะว่าคุณพี่เลี้ยงจะ
ฉันจะอยู่ที่นี่เจ้าหญิงอยู่ที่ไหนฉันก็อยู่ที่นั่น ขอน้ำแก้วหนึ่งนะ
มีใครอยู่ข้างนอกบ้างไหม นี่ ไอ้ตี
นี่ ฉันมีงานต้องทำตั้งเยอะตั้งแยะนะ ไม่มีเวลามาเล่นกับเธอหรอก อย่ามากวนประสาทได้ไหม
งั้นก็ปล่อยฉันสิ
ปล่อยให้เธอไปทำร้ายเจ้าชายกับเจ้าหญิงนั่นหรอ เสียใจ
นายพูดถูก ลุงกับพี่ฉันน่ะ ก็ทำเกินไปจริงๆแหละ เมื่อก่อนฉันก็ไม่รู้นี่ สิ่งที่ลุงทำไปกับเจ้าหญิงอ่ะ ฉันใจร้อนไปหน่อย
ฉันดีใจที่เธอคิดได้นะ แต่ยังไงฉันก็ไม่ปล่อยเธอหรอก
นี่นาย หยุด คือ ตั้งแต่ฉันมานี่อ่ะ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
อ่ะ กินซะ นี่ กินช้าๆก็ได้นะไม่มีใครแย่ง
โอ๊ย นี่นายแล้วจะยืนเฉยๆทำไมเราไปหยิบน้ำมาเร็วเร็ว โอ๊ยเร็วเร็ว
อ่ะ
โห นี่นาย ส่งดีๆไม่ได้หรือไงเนี่ย
นี่ความผิดฉันเหรอเนี่ย
ก็ดิ
เดี๋ยวก็บาดมือหรอก เธอไปกินข้าวเถอะ เดี๋ยวฉันจัดการเองดีกว่า ไม้กวาดอยู่ไหนเนี่ย
หม่อมฉันดีใจจริงๆนะเพคะที่เจ้าหญิงทรงปลอดภัย
หญิงดีใจนะที่ได้เจอพี่บายันอีก
แน่พระทัยหรอกเพคะ นึกว่าจะมีความสุขจะลืมพี่ไปแล้ว
เปล่าพี่บายันนะ
เจ้าหญิงอ่ะ ในที่สุดก็ทรงได้พบคู่ตุนางอย่างที่แท้จริงสักทีนะเพคะ ว่าแต่พวกกำมังกุหนิงล่ะเพคะ
ตายระวัง พี่บายัน
ตายแน่งานนี้ ตายแน่งานนี้
ตาย ไป เจ้าหญิงเจ้าหญิงเพคะ เจ้าหญิงเพคะ
ผมประมาทเอง คิดว่าเธอเข้าใจแล้ว
แม่สาวคนนี้ยังไม่หมดฤทธิ์อีกแล้วเนี่ย
แต่นี่มันผู้หญิงที่บุกเข้าไปในห้องเจ้าหญิงนี่เพคะ
ใช่ เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของพวกกระหม่องคุณหนิง
ฆ่าฉันสิ ฉันสาบานไว้แล้ว ว่าถ้าฉันยังไม่ตาย ฉันจะต้องแก้แค้นพวกนายให้ได้ รวมทั้งเธอด้วย
ทั้งที่ญาติของเธอเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อนงั้นเหรอ เธอรู้ไหม เจ้าชายไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าลุงของเธอ แต่ลุงของเธอต่างหากที่เป็นฝ่ายไม่ยอมแพ้ ทั้งหมดมันคือการป้องกันตัว
พอเถอะน้องหญิง ใช่ ฉันเป็นคนฆ่าลุงของเธอเอง จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่สำคัญหรอก ยังไงฉันก็เป็นคนทำ ฉันก็ควรจะเป็นคนจบเรื่องนี้สักที สังคมรตา ปล่อยเขา เอาเขาขึ้นมา เอาเลย ยิงฉันเลย แล้วขอให้เรื่องทั้งหมดจบลงตรงนี้ ฉันก็อยากขออโหสิกรรมเหมือนกัน
เจ้าชาย เรื่องนี้ไม่มี stand-in ไม่มีเสื้อกรอนะกระหม่อม
เงียบไปเลยประสันตา
ไม่นะพี่ชาย ไม่ พี่ชายปล่อยฉัน อย่านะ
สังคมรตา
นี่ นายทำแบบนี้ทำไม
เราสองคนมีบุญคุณต้องทดแทน ฉันก็ทำหน้าที่ของฉัน เธอก็ทำหน้าที่ของเธอ นัดแรก สำหรับวิทยาสกรรม เหลืออีกนัด สำหรับกำมังกุนิง
นี่น่ะเหรอ วิธีทดแทนบุญคุณของนาย มันโง่มากรู้ไหม
ฉันมีความสุขมากกว่า ยิงเลย ฉันพร้อมแล้ว
ได้ เตรียมรับกระสุนไว้ให้ดีล่ะ ครั้งเนี้ย ฉันจะยิงที่ขั้วหัวใจนายเลย
เฮ้ยนายจะไม่ทำแผล
ปล่อยเขาประสานตา ถ้าสังคมารตามันจะตายอ่ะมันตายแต่นัดแรกที่เด็กนั้นยิงมันแล้ว
ดีขึ้นยัง กลับเข้าบ้านกันดีกว่า
นายตามฉันมาทำไมอะ
เธอกินข้าวค้างอยู่ไม่ใช่เหรอ กลับไปกินข้าวต่อดีกว่า
นายไม่โกรธฉันเหรอ
อ๋อ ก็แค่แผลถากๆเดี๋ยวก็หาย ขอแค่เธอได้หายแค้นก็พอ
ฉันนี่มันไม่ได้เรื่องเลยเนาะ แก้แค้นให้ลุงแค่เนี้ย ฉันยังทำไม่ได้เลย
ไม่จริงนะ ฉันว่าเธอเป็นคนที่กล้าหาญที่สุดต่างหาก เธอกล้าที่จะให้อภัยกับคนที่เธอเกลียดไงล่ะ นั่นแหละ คือความกล้าที่แท้จริง
เข้ามาทำเธอเข้ามาทำให้เกิดพลังข้างในเธอมีแรงบันดาลใจให้ความรักฉันไปต่อเป็นคุณเขากี่พันเม็ดฝนไม่ทำให้ต้องรั้งรอเปิด
ในท่านควันอะไรอ่ะผมมองไม่เห็นทางเลย
นั่นน่ะดิใครมาเผาหญ้าแถวนี้วะโอ้โห
หมอก
เวลาแบบนี้ไม่น่ามีหมอกได้
ระวังนะ
เจ้าชายมองไม่เห็นทางเลยอะ
จอดก่อนอันตราย
เจ้าชายรถล่าสามหายไปแล้ว
หายไปได้ไงวะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ววะเขาว่าจอดก่อนดีกว่าขืนขับไปก็ชนกันตายแน่ๆเลย หมอกลงเยอะขนาดเนี้ย
นายท่าน
ฮะ
หมอกมันเริ่มจางแล้วอะ
งั้นไปต่อกันเลยดีกว่าน้องข้ากำลังหิวอยู่พอดี
ใช่เมื่อไหร่จะถึงร้านไก่ทอดสักทีอ่ะ
<laughs> จ้ะจ้ะจ้ะงั้นเรารีบไปกันต่อเลยนะน้องพี่นะ
ไปไม่ได้แล้วนายท่าน
ฮะ
ไปไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ดูนั่นดิ
บ้านเฮ้ย บ้านมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ฮะ
มีไก่ทอดใช่เปล่าอ่ะ
แด่มิตรภาพและความเข้าใจอันดีระหว่างเรา
เย้
ฉันต้องขอโทษเจ้าหญิงและเจ้าชายด้วยนะที่สร้างความเดือดร้อนให้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกกุสุมา ฉันเข้าใจว่าเธอรู้สึกยังไง เพราะฉันเองก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
โอ้ เฮ้ย บ้านจริงๆด้วย มีใครอยู่ไหมครับ
ขอบฟ้าแม้จะยาวไกล